เอาเนื้อขีดหนึ่งครับ
จ้ะ
เอาแต่เนื้อมันเด้อ มีข้าวเหนียวไหมเอาข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วยหนึ่งห่อ สับไปเลย
ทำไหมนะ
สับเลยครับ อันนี้ก็เนื้อเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ ขีดละหกสิบบาทนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นหมูทอดขีดละเท่าไหร่สี่สิบบาท นี่เป็นหมูทอด แบบซี่โครงก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะห่อหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ขับมานี่ใช่ไหม
ฮะ
ขับมา
ใช่ใช่
บอกเขามาซื้อด้วย
ได้ครับ
ขออนุญาตได้ไหม
ตลาดนานานะคะทุกคน มีแบบนี้ด้วย
กรอบละห้าสิบ
อันนี้ชิ้นละห้าสิบเหรอหมูกรอบ
ขีดละขีดละ
ขีดละขีดละอ๋อ เนื้ออร่อยนะ
ครับกินยับสามสิบบาท
อันนี้ขายยังไงอะคะ ขายสองร้อยยี่สิบบาทโอ้ น่ากินมาก น้ำจิ้มนะ อันนี้เป็นหางมันใช่ไหม หางห้าสิบบาท อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทโอ้น่ากินมากเลย ขาหมูเยอรมันนะคะทุกคน อันนี้น้ำจิ้มนะคะแซ่บๆ ขาใหญ่มาก